ปาดพร้อมกันปึ้งไปครับผม มันเนียนมาก เนี่ยให้ดูใกล้ๆชัดๆ สวัสดีค่ะ มากันกับคลิปยาวนะคะ ก็วันนี้เราจะมาลอง cushion จาก KAGE ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราชอบแพ็กเกจเขามาก คือในเรื่องของฟังก์ชันเอ่ยใดอะไรเงี้ยยังไม่ได้ลองจริงหรอก แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นไอเดียที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลย คือไม่เคยมีแบรนด์ไหนทำแบบนี้มาก่อนนะคะ นี่คือครั้งแรกแล้วมาจากแบรนด์ไทยอ่ะ เรารู้สึกว่ามันเก๋นะคะ เนี่ยคือเขาจะมีไม้ spatula แบบนี้มาให้ แล้วก็จะมีแบบเหมือนแม่เหล็กข้างในอะไรเงี้ย นี่เห็นปะก็จะล็อกๆคือมัน เห็นไหม ตกหล่นยากมาก คือต้องเขย่าแรงแค่ไหนมันถึงจะหล่นอะไรเงี้ย ซึ่งไอเดียนี้ซื้อนะคะ แต่ในแง่ของความว่ามันจะฟังก์ชันจริงไหม ใช้แล้วจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเรามาว่ากัน คือตอนแรกนะก็คิดไว้ว่าเราจะทำเป็นคลิปสั้นหรือว่าคลิปยาวดี แต่ มันเยอะรายละเอียดมันเยอะเนี่ย คือเขาส่งมาให้ครบทุกเฉดสีเลยนะคะ ก็เลยแบบอ่ะในเมื่อมันเป็นกระแสมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรใส่รายละเอียดไปค่อนข้างที่จะเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยจัดมาเป็นคลิปยาวจ้ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องบอกกันก่อนว่าสำหรับใครที่มาดูช่องนี้ครั้งแรก แน็กเป็นคนหน้ามันนะคะ ฉะนั้นใครที่แบบว่าผิวหน้าแห้งอะไรเงี้ยก็ทนไว้ในใจหน่อยละกันเนาะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับผิวคุณหรืออะไรประมาณนี้ หรือว่าบางคนที่หน้ามันเหมือนกันผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เหมือนกันได้อีกนะคะ เอาเป็นว่ามาบอกผิวหน้ากันไว้ก่อนเนาะ ต่อมาค่ะแพ็กเกจ อันนี้ก็อย่างที่โชว์ไปนะ มันก็คือจะเป็นเหมือนตลับ cushion แบบประมาณขนาดมาตรฐานนะคะ ค่อนข้างอ้วนกลมอยู่เนาะ เปิดมาดูด้านในกัน นี่อ่ะ ก็จะมีพับมาให้นะคะ โอ้พับนุ่มอยู่นะจ๊ะ ปึ๊บ โอ้ อันนี้คือเบอร์อะไรอะ 0.5 ขาวอมชมพูมาก ในส่วนของสวอตนี่อาจจะต้องแบบขึ้นรูปภาพแยกไว้ให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบเดี๋ยวแดดมันหมดไปซะก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ ขอให้ดูก่อน 3 เฉดสี เพราะว่าแน็กยังไม่รู้ว่าแน็กอะจะใช้เฉดสีไหน ตอนนี้ลังเลระหว่าง 3 4 5 แต่คิดว่าน่าจะตัด 5 ออกได้เลย ดูจากรีวิวท่านอื่นๆแล้วก็คือ 5 เข้มมาก ดูเฉดสีการปาดพร้อมกัน ปึ้ง 3 4 5 จะเห็นได้เลยว่า 5 เนี่ยอมเหลืองชัดเจนนะคะ 4 เนี่ยจะมีความออก cool tone ส่วน 3 นี่ไม่แน่ใจอะ neutral หน่อยไหม คือชอบความเหลืองของเบอร์ 05 นะคะ แต่ว่าความสว่างนี่ผิวแน็กน่าจะเบอร์ 03 ฉะนั้นแล้วเนี่ยแน็กขอเลือกเป็นเบอร์ 03 แล้วกันนะคะ ที่เราจะลงกันในวันนี้ ส่วนคำเคมนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยจะเป็น cushion เนื้อสัมผัสบางเบานะ เกลี่ยง่ายค่ะ ให้การปกปิดระดับ medium to full coverage นะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อติดทน 12 ชั่วโมงนะ แล้วก็มีค่ากันแดดให้ด้วยค่ะ SPF 50 PA 3+ นะคะ จะเป็นงาน semi matte finish นะ ก็คือจะไม่ได้ matte จนเกินไปนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ฉ่ำวาวหรือเปล่าอะของแบบนี้ มาลงอยู่ที่หน้ากันดีกว่า จากที่ได้ดูรีวิวมานะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยเกลี่ยเนื้อ cushion นะคะ ให้มีความบางเบาดูเป็นงานผิวมากยิ่งขึ้น ฉะนั้นฝั่งนี้นะคะที่นะจะมีรอยสิวอะไรอย่างเงี้ย เราจะเริ่มจากการใช้ฟองน้ำเดี่ยวๆก่อนเชิบนี่ตรงนี้เขามีที่เกลี่ยเนื้อ cushion ให้ด้วยนะ ไปครับผม อู้ สีใกล้เคียงกับผิวมากตรงนี้ก็จะมีรอยดำใช่ไหมเดี๋ยวดูซิ ปกปิด โอเค อันนี้สมคำเคลมนะคะ ที่เขาบอกว่า medium to full coverage เนี่ยไม่ต้องเหนื่อยบิวเลย อุ้ยมีแล้วเฉดสีอะเธอ ภาวนาว่าอยากให้เขาออกซิไดซ์และเข้มไปกว่านี้มาก <laughs> เพราะว่า ตอนนี้คือมันแบบดีแล้วอะแต่ถ้ามันออกซิไดซ์อันนี้ก็ไม่ได้ตกใจอะไรนะคะ เพราะว่ามันเป็นปกติที่พวกรองพื้นหรือว่า cushion เวลาเซ็ตตัวเขาจะเข้มลงมานิดนึงอะไทม์ไลน์นะก็ช่วงนี้ feed แบบตัวนี้เยอะมากใช่ไหมมันก็มีแบบทั้งคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบนะคะอย่างบางคนอะมันก็มีแบบใช้แล้วเป็นคราบเหมือนกันนะ เหมือนเขาจะผิวหน้าแห้งอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นนะก็เลยแบบเกริ่นไปในต้นคลิปไงว่าไม่แน่ใจว่าสำหรับคนที่ผิวแห้งเนี่ยมันจะยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันนี้คือเป็นคนที่หน้ามันนะคะ แต่แอบเสียดายอะนะอยากให้มันเหลืองกว่านี้อีกนิดนึง คนอื่นคือร้องไห้แล้ว บางคนเขาไม่ชอบเหลืองไง แต่ฉันชอบเหลือง ลงหนึ่งฝั่ง คุณแม่ดูผิว มันเนียนมาก เนี่ยให้ดูใกล้ๆชัดๆ มาฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า ตื่นเต้นเพราะว่าอยากใช้สิ่งนี้ เห็นเขาบอกว่าเวลาใช้ใช่ไหม ก็ให้เนี่ยใช้ตรงตะงอยตรงเนี้ยในการ ตักเนื้อ cushion เขาขึ้นมา เนี่ยจะได้มาประมาณนี้ แบบนี้ปะ ใช้ครั้งแรกค่ะ งงนิดนึง คือปกติเราจะใช้เป็นไม้ spatula ที่มันจะเป็นไม้พายยาวๆเลย อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปทรงหนึ่ง โอเค ปาดเพิ่มนี่ตรงหน้าผากด้วย เห็นเขาบอกว่ามันเซ็ตตัวเร็วด้วยนะ ฉะนั้นเรารีบเกลี่ย แล้วก็ใช้ด้านนี้นะคะ เกลี่ยอีกทีนึงปึ๊บ อุ้ยรูปทรงมันโอเคนะ มันโค้งรับหน้าดีอะ แต่ว่ามันก็ยากตรงที่มันจะปาดยังไงให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอะแบบโดนทั้งหน้าอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบแหว่งๆอ่ะ แล้วก็ ตบตบตบด้วยฟองน้ำ ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าสี cushion มันเข้มขึ้นละ คือขนาดแน็กใช้อ่ะ ก็ยังรู้สึกว่าเบอร์ 03 อ่ะ ตอนนี้เขาเซ็ตตัวไปแล้วก็เข้มกับผิวหน้าแน็กนิดนึงด้วยอ่ะ ฉะนั้นแล้วใครที่ผิวเข้มคือฉันดีใจจริงๆ สาวผิวเข้มคนไหนนะคะ อย่าเปิดใจให้แบรนด์ไทย นี่คือหนึ่งในนั้น เราต้องให้โอกาสสิเราต้อง support กันเพราะว่าถ้าแบบทำสีเข้มมาแล้วขายไม่ดีขายไม่ออกแบรนด์ไหนจะอยากทำเนื้อออกปะฉะนั้นใครที่เป็นสาวผิวเข้มนะคะลองดูเนาะลองให้โอกาสดูว่ามันเข้ากับผิวไหมตอนนี้คือแดดเริ่มหายแล้วนะคะอ่ะมาดูกันเนาะว่า มันต่างกันมากไหม ก็รู้สึกนิดนึงนะว่าฝั่งเนี้ยเราลงน้อยกว่าแบบเนื้อผลิตภัณฑ์มันสามารถใช้ได้น้อยกว่าเพราะว่าเราปาดให้มันบางมากที่สุดแล้วก็ใช้พับนะคะในการเกลี่ยอีกทีหนึ่งนะคะฝั่งนี้ก็จะดูมีความแบบแน่นตึบขึ้นมานะใครชอบงานผิวก็ใช้วิธีนี้นะคะส่วนใครชอบการปกปิดก็ใช้พับแต่ตอนนี้ประเด็นคือเรารู้สึกว่าเอ้ยสีมันเข้มจริงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวขอใช้เบอร์ 02 นะคะในการช่วย bright up ใต้ตา หน่อย จริงๆนะอยากใช้ตัวคอนซีลเลอร์ของ KAGE มากนะคะที่เป็นหัวฟองน้ำอ่ะอันนั้นคือเราชอบมากแต่ว่าวันนี้เรารีวิว cushion เนาะก็เลยอ่ะจะพยายามไม่ใช้ตัวอื่นมาผสมก็เลยเลือกเป็น cushion อันนี้ส่วนฝั่งนี้ไม่ต้องกลัวซาแล้วเนาะคือขอลงเลยซึบซึบซึบ อุ๊ยพอทำเสียงแบบนี้แล้วอ่ะฉันเจอคลิปหนึ่งใน TikTok อ่ะคือเหมือนประมาณว่า คนที่อายุเยอะขึ้นมาหน่อยจะชอบทำเสียงประกอบซึ่งแบบ หรอฉันก็ชอบไงฉันชอบทำเวลาทำแล้วก็แบบฮะชืบซึบซึบอะโซโซโซ มันชอบมี sound อ่ะคุณแม่โอเค ดูดีขึ้น แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ย้ายมาถ่ายกันข้างนอกเพราะว่าแสงเข้าไม่ถึงห้องแล้วจ้าตึกมันบังนะอ่ะให้ดูงานผิวกัน ใกล้ๆเลยซูมชัดๆนี่ 4K ด้วยนะคะ จ้าดามาโผล่กันอีกทีหนึ่งที่ผิวหน้าเกือบ3ชั่วโมงนะคะ กำลังจะไปออกกำลังกายแล้วแต่ว่ามันได้เวลาพอดี อ่ะความมันเริ่มมาแล้ว ความมันที่ได้ ครั้งแรกที่ถูกต้อง อุ้ยเหนียงก็ ปึ๊บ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 
3
มาอัปเดตผิวหน้าท้ายวันกันนะ ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว 6 ชั่วโมงค่ะ มาเริ่มกันที่ความติดทนก่อนเลย เพราะว่าเห็นชัดได้ว่าติดทนจ้า เนี่ยให้ดูกันใกล้ๆเลย เนียนนะคะ ไม่มีตรงไหนแบบเป็นคราบนะ คือค่อนข้างที่จะแบบเมคอัพยังอยู่นะ แล้วก็ในส่วนของความเงาอะไรอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าซับออกมาแล้วความมันจะเยอะจะน้อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่าสำหรับคนหน้ามันนะปกตินะคะ <laughs> ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ก็เถิบมาให้ดูใกล้ๆ นี่เลย ใครที่มีริ้วรอยใต้ตาแบบแหนกนะ เห็นไหมมันจะมีแบบอาการตกร่องเป็นเส้นเล็กน้อยนะคะเนี่ยเห็นปะเป็นริ้วๆแต่แล้วคุณแม่อายุเยอะขึ้น นี่นะคะ เป็นเส้นๆนิดนึงแหละ ก็นะ ใครที่ มีริ้วรอยแบบนี้ก็อาจจะนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าใครที่ยังอายุน้อยน้องๆนักเรียนนักศึกษาผิวหน้ายังเต่งตึงอะปัญหานี้ก็อาจจะไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าใครที่30ขึ้นนะคะนี่นิดหนึ่งนะอ่ะก็ผลลัพธ์ตามนี้ค่ะโอเคค่ะก็มาสรุปกันเลยดีกว่านะกับ cushion KAGE มาช้าแต่คือ แพ็กเกจมีความโดดเด่นมากอันนี้ให้ไอเดียก่อนเลยนะคะเลยเรื่องของความครีเอทีฟแน็กไม่เคยเห็น cushion แบรนด์ไหนทำตลับแบบนี้นะคะที่แบบจะมีที่เก็บกัวซาให้ด้วยเลิศมากนะคะแต่ว่าถ้าใครเคยเห็นก่อนอันนี้ก็มาเมนกันได้นะอันนี้คือเราเห็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มันไม่ได้แค่แบบเก๋อย่างเดียวคือมันใช้งานได้จริงนะไอตัวเนี้ยใช้ปัดปาดนะคะแล้วก็เก็บซึ่งมันมีแม่เหล็กด้วยทุกคนเราชอบตรงนี้เพราะว่าถ้าไม่มีแม่เหล็กนะคนอย่างดิฉันคือไม่กี่ครั้งทำหายแน่นอนต้องไปทำหล่นไหนแน่นอนนะแต่ว่าเหมือนเขาคิดมาแล้วไงมันก็ต้องมีแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของการพกพานะคะ <laughs> อาจจะยังเนาะคือน้องก็ค่อนข้างมีความแบบอ้วนท้วมอยู่นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักนะคะแล้วก็มากันกับงานผิวที่ได้อะไรเงี้ยปกปิดดีมากใครที่มีรอยสิวรอยดำก็น่าจะชอบตัวนี้นะแล้วก็จะเป็น finish แบบ semi matte นะคะที่ก็ไม่ได้ matte จนเกินไปนะคะแล้วก็แบบไม่ได้ฉ่ำจนเกินไปซึ่งอันเนี้ยผิวหน้าแน็กอะลองแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนไปทาง matte อยู่นะแต่ว่า ผิวหน้ามันยังไงชอบอะดีไม่ได้มีปัญหาแต่ใครที่ผิวหน้าแห้งก็อาจจะรู้สึก matte ไปหน่อยไหมอะไรอย่างไรนะคะใครที่ผิวหน้าแห้งเราได้ลองแล้วก็มาแชร์กันได้นะแต่ว่าคนหน้ามันอันนี้คือโอเคเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของเฉดสีที่ออกมาถึง7เฉดสีเอาตามตรงก็พูดเลยว่าเบอร์03เนี่ยมันยังไม่ได้พอดีผิวแน็กเป๊ะซะทีเดียวคือตอนทาไปตอนแรกอะไรเงี้ยมันก็เฮ้ยใกล้เคียงกลืนเลยนะคะแต่ว่าพอเขาเซ็ตตัวไปแล้วมันก็แอบเข้มกว่าผิวแน็กนิดนึงส่วนถ้าจะไปเบอร์02มันก็สว่างไปอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่ามันไม่แย่คือเราก็ไม่ได้แบบว่ามันจะต้องตรงผิว 100% นะคะแล้วที่แน็กชอบมากๆเลยก็คือเขามีเบอร์4แล้วก็เบอร์5ที่เข้มลงไปอีกซึ่งอันเนี้ยดิฉันชอบอยู่แล้วถ้าแบรนด์ไหนออกสีเข้มเข้มกว่าผิวหน้าแน็กแน็กไม่เคยแบบว่าออกมาทำไมเลยออกมาละเอียดเลยไม่ฉันชอบให้แบรนด์ออกสีเยอะๆซึ่งอันนี้แบบมันเลิศมากดิฉันก็ไปส่องรีวิวนะคะคนนั้นคนนี้ที่ผิวเข้มผิวแทนอะไรเงี้ยแล้วเขาใช้แล้วแบบมันไม่ร้อนมันไม่เทาคือ ดีใจชอบนะคะแล้วก็มากันกับการคุมความมันอันนี้คือเฮ้ยเราว่าเซอร์ไพรส์นะ นี่ดีเกินคาดนะคะนี่จะได้ความมันประมาณนี้นะก็คือคิดว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะเพราะว่าปกติส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ average นะคะกลางๆเนี่ย1แผ่นกับครึ่งหนึ่งอันนี้ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะคะ ก็ การคุมมันสำหรับคนหน้ามันให้ผ่านค่ะความติดทนอันนี้ก็ให้ผ่านเช่นเดียวกันติดทนได้ดีนะแต่ว่าจะมีนิดนึงนั่นแหละสำหรับคนที่แบบมีริ้วรอยมีร่องใต้ตาอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องระวังนะคะที่แบบตกร่องตรงที่เป็นบริเวณใต้ตาหรือว่าตรงไหนที่แบบมีรอยเยอะๆนะคะก็แนะนำว่าให้ลงให้บางที่สุดนะอย่างวันนี้เราก็ลงไปแบบ2ชั้น2 layer ใช่ไหมเพราะว่าแน็กไม่ได้คิดว่าเบอร์03มันจะ drop ลงมาอีกอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีการใช้เบอร์02ทาทับอีกรอบนึงนะคะมันก็จะ ลงเยอะไปหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่เอาเป็นว่าผลลัพธ์ของเราในวันนี้ก็คือ มันจะมีแบบตกร่องเล็กน้อยนะคะ ซึ่งไม่ซีเรียสนะคะเนี่ยนิ้วเกลี่ยได้เลยเนี่ย ก็พอเกลี่ยได้อยู่นะ ฉะนั้นสรุปโดยรวมนะคะ พูดมาขนาดนี้ก็ต้อง ชอบสิจ้าประทับใจเลยนะ ลองครั้งแรกคือ เฮ้ย ทุกอย่างค่อนข้างที่จะติ๊กถูกนะคะ ฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหา คุชชั่นแบรนด์ไทยด้วยส่วนแบรนด์ไทยอะไรเงี้ยก็ไปลองดูแบรนด์นี้ได้นะ ของ KAGE ค่ะอ่ะมีประมาณเท่านี้เนาะก็ยังไงลองนำไปพิจารณากันดูนะว่าจะตามหรือไม่ตามดี เพราะว่าการที่เนยบอกว่าเราชอบก็ไม่ได้แปลว่ามันดีสำหรับทุกคนนะคะ ลองไปดูรีวิวท่านอื่นๆประกอบในการตัดสินใจได้นะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปดูคลิปอื่นอย่าลืมกดไลค์ใจให้กันนะจ๊ะแล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์จะมาพูดคุยหรือว่า request ให้ลองตัวไหนอ่ะคอมเมนต์กันมาด้านล่างนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย